สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับเมื่อนี้ พาเพื่อน FC นะครับ มาเบิง แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น วัดนะครับที่อยู่ สร้างนะครับที่สร้างมานะครับ อยู่เขตอำเภอ โพไซนะครับตำบลสองคอนอำเภอโพไซนะครับ จังหวัด อุบลราชธานีเฮานะครับ ซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวอยากให้เพื่อน FC หรือว่าผู้สถานิกชนนะครับได้แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเดี๋ยวไปเบิ่งประวัติว่าวัดนี่สร้างมาอย่างไรครับ วัดภูแปะครับครับกราบนมัสการครับ
อ่า เจริญดีเจริญดี
ครับ
วัด
นี่
ภูแปลก คนจะเอิ่นกันเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็น กกแปลกไม่แปลก ไม่แปลกไม่สนป่าเนาะ
ไม่สน
ไม่สนแต่ว่าทั้ง
สนสองใบสามใบเฮานี่นะ
คนก็เลยเอิ้นว่าภูแปลก บาง ผู้เฒ่ามันก็เอิ้นว่าภูหมูดอม บางผู้เฒ่ามันก็เอิ้นว่าภูหมาเหลียว แต่ว่าชื่อทางการที่ทางกรมศาสนาเพิ่นตั้งให้ว่า วัดภูป่าแก้ว
วัดภูป่าแก้ว
แต่ว่ายังเป็นที่พักสงฆ์อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เป็นชื่อนี่
ที่พักสงฆ์
ภูป่าแก้ว
ครับ
สร้างขึ้นปีพ.ศ. 2546
2546
มีครูบาอาจารย์มาอยู่ก่อนยะคู่นี่สองรอบก่อนอาตมานี่ สองรูป
สองรูป
รูปละ3 พรรษาก็สึกไป ยะคู่หรือว่าอาตมานี่มาอยู่นี่ ห่วย12 11ย่าง12 พรรษาเลย12 ปีล่ะย่าง12 ปีล่ะ11กว่าปี11 ปีกว่า เพราะว่า ตรงนี้มันอยู่ไกลหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านเป็นกิโล กะย่างบิณฑบาตกว่าจะกลับมาได้ฉันก็เกือบ2 โมงเกือบ3 โมง จะได้ฉันแต่ว่า ญาติโยมมันก็จะมา เบิงมาชมทางอื่นทางไกลมันมาก็จะมาเห็นแล้วว่าวัดนี่เป็นวัดกันดาร แต่มีญาติธรรมทางจันทบุรีพระอาจารย์ไพวันเพิ่นจะมาซอย มากก็มีกฐินผ้าป่ามาซอยสร้างวัดซอย แล้วก็แม่ทางกรุงเทพก็มามี ญาติธรรมหลายทางมาหมดแล้วบ้านเฮานี่ก็เป็นหลัก ซอยกันมีงานมีการคือซอยกันรวมกัน เป็นวัดป่าแยกออกจากวัดบ้านดอนชาติ บ้านดอนชาติก็เป็นวัดใหญ่วัดเก่าแก่ อยู่นี่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่ 4 โลนะ
สี่ลูก
แต่ก็ได้ ญาติโยมมันก็มีจักหน่อยก็ออกไปงานนิมนต์มันก็มีงานนิมนต์เรื่อยอยู่แต่ว่า เพิ่นก็ให้ความเคารพศรัทธาในด้านใด ก็บ่ฮู้นำเพิ่นแต่ว่า ก็มี ญาติโยมมาเรื่อยบางเทื่อมันก็มาหาแต่ว่าในการสร้างวัดนี่
ครับ มี
อุปัชฌาย์หรือว่าอาจารย์ ยาคู่นี่อาตมานี่เพิ่นก็มาดูแลนำเพิ่นเป็นอดีตเจ้าคณะตำบล สองคอนม่วงใหญ่เพิ่นเป็นที่ปรึกษาตอนนี้เพิ่นเข้ามาดูแลตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างพระให้องค์หนึงอยู่หลังภู พระปางปฐม
ครับ
แต่ว่าบ่แล้วเสร็จเดี๋ยวจะเห็นอยู่แต่ก็พ
เดี๋ยวจะ ครับเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปเบิ่งอยู่แล้วก็
ระอีกองค์หนึ่ง ที่อาตมาสร้างนี่คือหลวงพ่อเมตตาศิลามณี สร้างขึ้นแบบใส่ภูมิธรรมใส่ภูมิปัญญาเจ้าของสร้างขึ้นมาโดยน้ำพักน้ำแรง ไปเห็นจะเห็นความแปลกตาอยู่ ดอก แล้วก็อยู่ข้างๆหลวงพ่อเมตตาจะเป็นหินโยกหินพระพุทธรูปน้อยๆตั้งอยู่ข้างบน แต่ก่อนนี่บ่มีหยังอยู่หลังภูมีแต่ขวดเหล้า พอไปสร้างพระก็เปลี่ยนใหม่ เขาก็กราบไหว้สักการะบูชา มีวัตถุมงคลบรรจุใน ฐานหรือว่าองค์พระหลากหลาย ญาติโยมก็มาบวงสรวงมากราบไหว้ขอพรก็ได้ สมความปรารถนาเป็นหมอก็มีเป็นครูก็มีเป็นตำรวจก็มี เป็นทหารก็มี เป็นสจก็ได้เป็นสทก็ได้ ความเชื่อ
ความเชื่อและศรัทธา
และศรัทธา เพิ่นมา แบบว่า
และมีปฏิบัติธรรมมีวาสเข้าปริวาสกรรมบ่ครับหรือว่ามี
ปฏิวัติกรรมบ่มีแต่ปฏิบัติธรรมตามญาติโยมมาเพิ่นจะมาเป็นคณะหรือว่าเป็นรายบุคคลก็มา
พุทธศาสนิก
ก็มีแม่ชีนี่สองแต่เพิ่นถือศีลแปดบ่ได้ปลงผม อุปถัมภ์ประถากอยู่นี่ ก็มีครูบาอาจารย์มาพักเรื่อยมาแวะมาเยี่ยมชมแล้วก็มี หมู่อาตมาเนี่ยก็มีอยู่หลายทางหลายวัดหลายสถานที่เพิ่นก็มาเยี่ยมมาชม นะ
ครับ
แต่ว่าวัดนี้มันก็อยู่ห่างไกล แต่ว่าก็ กำลังสร้างกำลังปรับปรุงหลายอย่าง ญาติโยมให้ความศรัทธาเลื่อมใสอยู่ มันก็จะมีกฐินผ้าป่ามาเรื่อย ตอนนี้กำลังจะสร้างห้องน้ำ ก็มีโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นมานะน้องซ้าน้ำแต่ก่อนมันจะเต็มเลยถ้ายางไปถ่ายตอนนี้มันจะแห้ง ญาติโยมมันก็มีความศรัทธาว่าจะเฮ็ดโซลาร์เซลล์เอาปล่อยน้ำลงน้องสาให้ นั่นเพิ่นเห็นแบบว่าซอยกันดูกันแล วัดว่าศาสนา
และ และตัวศาลาใหญ่ศาลาการประเรียนนี่ครับ
ศาลาการประเรียนนี่ก็สร้างมาปี59 ปี2559วันที่29มีนา ปี2559กำลังสร้างมา แต่ว่าตอนนี้กำลัง เทพื้นบ่อนแล้วเสร็จ แต่ก็อาศัย ญาติโยม ลำพังบ้านเฮาก็บ่หวาดบ่ก็คือสิบ่แล้วเสร็จเพราะว่า มันหลังใหญ่ศาลานี่เสา40ต้น นะแต่ยามมีงานมีการญาติโยมมาเต็มมาหลายแห่ง นะ มา
อ่า
ตามนี่ละถ้าวันเนาะ
ครับ
เสาเสลียงนู่นน่ะนะ
เตอเตอพีเตอร์มึงอย่าไปยุ่งยากมึงสิออกกล้อง
เอาวัดเท่านี้แล้ววัดนี่แหละวัดภูแปลกเนี่ย
เสาเสลียงเขาก็
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวสิ
เสาเสลียงกันอยู่หันนี่
พายางไปเมืองเสาเสลียง
เออนั่นแหละครับเดี๋ยวชั้นเขาแล้วจังอันย่างไป
โยกนี้แล้วก็ถ่ายรูปพระกำลังสร้าง
มาได้พอ
ศาลากำลังสร้าง ห้องน้ำห้องในโซลาร์เซลล์
พ่อ หันมาให้ลูกใส่เบิ่งแหน่ บรรยากาศ
ว้าย
ใส่ไปด้านขาแม่เขาเร็วเออเอาหน้าเถอะ
โชคมาพี่พากันมาพี่
มาพี่ลูกมาเตรียมกวดน้ำ
มาพี่มาพี่มานั่งพี่เลย
มาลูกมากวดน้ำเตรียมกวดน้ำเอ้า
ไปนางน้ำประดิษฐ์หมดเด้อ
เอา
น้ำเมย่า
โอ้เป็นยังไง
พร้อมไหมเนาะ
อ้าวพร้อมแล้วตานี่
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตชินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะเจเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยธามนิโชติระโสยธา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา รัง
ภวตุสา
ภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตา สัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโสติภ วันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะตวายนามัทายนามันดานายนาวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมัสสกายาสัทธิติยายาปนายาวิเหงสุปรัตริยาปมัจจริยาโนกายา อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจา ติ
โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขทุกคนเด้
สาธ
อ
ุ
เป็นเฒ่าแก่ทุกคนเด้อ
ครับ
แก่เขาแก่มั่น แก่บักตัวบักแก่
แก่พื้นแต่เผาทาน เอาไหว้พระพร้อมกันเด้อ
อ่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ เอากล่าวคำลาพร้อมกันหันตธานิมะยังพันเต อาปุจฉามะพระหูกิจจามะยังพระหูกะละนียา
ยะสถานิจุมเหกลังมัญญาทา
สาธุพันเต
ดีมีแห้ง
นี่ได้จู
ผู้อยู่มีไส้ผู้ไปมีโซ่ เอาอะ เข้าดับไฟต่อไฟแค่10 นาทีจมหัว10 นาทีหนึ่ง
ต่อใจดู
ต่อไปฟังคุณเด้
ว่าไม่ได้
ยินอยู่มันหน้ามันขาดเบิดเลยแล้วเกลี่ยงเลยเขากัดเปิดเท่ากับไฮแค่โอนึงมันเคยโอมันก็ขึ้นมา ไฮแล้ววันนี้มันขึ้นมาเองอ่ะบุบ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 ขึ้นมาหรอก มันจะมีน้ำเลี้ยงห่อ เพราะ
ได้ละค่ะมาพี่ครับหน่อย
ไปทางในแล้วผู้ชายน่ะ
ตกใส่
ไปมาลูก
มาพี่มาหาพี่มานั่งที่
หามเขามานั่งทางไหนพี่
มา
มาเพ่มา
ป้ามึงก็มาหา
ไป
เฮานั่งอันนั้นบ่ได้เฮา
อันนั้นอยู่ใกล้บ่อยอยู่ก็เลยบ่เข้า
อันนี้เขาไป
เออนั่งครับเอ้ยน้องมือ
นะโมตัสสะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตสัมมา
ผ่าขาได้แล้วตลอด
สัม
แม็กคุ้มไหมแม็ก
วิถีแต่ว่าจะมีคนมากับเจ้าเรื่องทางก็ยังมาขายยาลงกันฟ้าเขาจะละวายเป็นลงเกี่ยวกับถึงคนจะมีคนละมันละอะไรตก เลยลงมาที่โลกวิรังมันหนึ่งครั้งเหมือนว่าจะข้ามช่องการทองทำภาษานั่งกลางมีที่ใจลงนั้นที่เรื่องทองเกี่ยวกับเราขึ้นมาอุปนาคตาน้องบูชาบาเลิศ ขอจงมาบังเกิดเรียกว่าจีทว่างขออย่าตรงปานจงบังเกิดมีแต่ผู้ได้กินได้อาบได้กินได้เป็นเกิดหายจากตัวไก่ตัวตำไม่เป็นต่ำไม่เป็นผี เป็นทงโลอะไรสกกุ้งแยงหญิงอันตรายกำลังก็ลำเข็นไข่ปลาก็ปีหางปีนั่นก็คนเจ็บยังไปตกก็สะหดมีนี้คือว่าคุณน้องจะแป้ง ข้าพเจ้าขอย่างคุณลังมีคุณลำเลิศขอยังเผยพระคาถาสุยงปัญญาก็แผ่แผ่แก่ผีทั้งหลายมีที่ไฟเลยแต่เป่าอยู่ในเขตสถานหลังคือมันเจบาป บาปมันของเราละโลกเป็นแสงของหลาปาพ้นเสระมาหลังถือระงับพุทโธระงับสมโมระงับสังโฆระงับทำให้ความมีสายะ พระปัญญาเรื่องหลายจงได้ลงมาที่ใจเหยียบข้อผีเหยียบปัญญาปัญญาเรื่องเลยกาบาปมาใหม่ผู้ที่มากเป็นอาหารเอาบอมทั้งสามทิศตะเบียนรักษาคนตาลีหัวงอคอยเลี้ยง ยังเป็นใต้อะไรก็ผีก็มีแรงขังหาลาคนใดก็ทั้งหมดก็โยนลงมาแล้วสาภาพสันติเกกาโดยพระราชโดยพระคันหลกหลาป่าพ้นเชนละมาน ในสถานเจระงับพุทโธระงับสมุระงับสังโฆระงับละให้ความยำสายา สาธุสาธุพระโคดมมาลมมานาพระจินศาสนาภูมิปัญญาปัญญาลงวิหลอบหลอบวิหลาบทองทุกปากทั้งวันทั้งปวงเป็นเลือกกาเป็นควรแบบพาลงมา พาหัวทางมาหัวผีตีหัวมั่งกระลานหัวที่แตกมันไหวเป็นผงลงโลกตกตียีมันพ้นสูงที่ฟ้องมันใจเงินหลาดพระบัดเจ้าไม่ข้าขา ภาวนาสองตายืนรับดูอาวุธพันธมานเกิดเป็นโลกใหม่บูชาเป็นกันไถ่เป็นมิตรการเป็นมานเป็นบุปผาจุมจีตองามตัวยังของแก่ส่งไปหนึ่งและจังกันท่าเจ้าหนีลัง แถวทั้งคนการนี้น้องมาสุสานนาบ่ขาดเรื่องหัวกูบัวกูสังเกตอยากซื้อสอนให้หลักก็สองมือที่ปัญญาวิวันพัฒนันกล่องที่กักที่เกิน ม่านไปอื่นเป็นไม่อ่อนจนตอนม่านไปฟังเอาวันนี้ไปนอกขอบยาบ้านคัตตะกามมีโอกาเสโตพุทธเจ้ากุมากุจมาฟังมุขลานั่นจากมาอูอูมาทุกขังอนิจจังอนัตตา ผู้ทั้งพุทธกังนามบอยยันดีออกมาแต่ปากราชสีตัวปันแผวออกมาแต่ปากกลางแก่พุทธโลนักสียันตีก็ยังจะดีนางเกาที่ว่าผมทำมั่งชื่อกังนามบอยยันมาก
ออกมาแต่ปากนางนาคาตัวแม่ออกมาแต่ปากแม่แปรแก้วตุ้มดูจำเขาเป็นเราหลวงอาปูแปรเป็นองค์ที่วางของช้างข้ามทิศเรือกลางน้ำบ่อขึ้นได้ออกมาหลายเรือแลกูจะเลี้ยงพ่อแม่และลูกหลาน กูจะเลี้ยงข้าวสีข้าวสาและควายขาวเลี้ยงข้างหมาเลี้ยงงูกล้วยเลี้ยงหมูเป็นหางได้ขาดเป็นว่างทับปากกาล่างนางสียังสีก็ยังเต็มดีดังเขาชื่อของลมใส่ตื้นน้ำไหลลื่นหล่นเหลือแผ่น ตอนละนี้มีละโนมาแต่ยาตาตานครนำเลยเกี่ยวเมื่อหัวปีกูอยู่พระราชเสียงน้ำได้มาคือกัวไปตัวปลาลงดอนน้ำมาก่อนเทวพุทธคุณ เป็นโลกแก้วมุงคำนำทิพย์บ่ต้องงมบ่ต้องทักษินีพระตาพุทธานำนิหาแม่น้ำมันใหญ่เรือหลายเสือโนมาคงคายามนาอาคอนแก้วแก้วคำเนี่ยอยากจะตัวผืนเสือใจงาม เวลามาโดยมือแขนและมั่งก่อนเป็นทะเลาะอยู่มาตาและหอยโลกทิ้งคนและหน่อยก็เลยเงินและเสือผามามากเลยไอ้ทางงูกล้วยเกิดมาพ่อพันแม่จงไปแง่ที่ปางของคนใด คอยนางคำกันยิ่งสัพพโลกครับโยวินาวินาอุบาสหายะ
อมเพียง นบมือเนี่ยสาธุสาธุที่แหละ
น้ำมือ
สาธุ
สาธุก่อน
ให้เกียรติให้เวียนให้กำให้สุขให้ร่ำให้รวย เวียนกำในระยะที่มีมาต่อ อยู่ดีมีแห่นะ